สำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นมานานแล้วนะประมาณสักสี่สิบห้าสิบปีได้สมัยเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณยายผมเล่าให้ผมฟังอีกทอดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืม
สำหรับเรื่องนี้คุณยายบอกว่าตอนที่คุณยายยังอายุแบบสาวรุ่นๆน่ะสักสิบต้นๆประมาณเนี้ยนะครับ
อืม
อืม
ท่านก็บอกว่าท่านก็มีป้าคนหนึ่งที่รู้จักกันชื่อว่าป้านวลป้านวลเนี่ยเป็นคนที่สวยหน้าตาดีกิริยามารยาทดีแล้วที่สำคัญคือแกทำกับข้าวเก่งทำขนมอร่อยมาก
ครับ
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือ product ที่แกทำบ่อยมากที่สุดก็คือมะม่วงกวนครับ
อืม
เพราะว่ารอบๆบ้านเนี่ยพื้นที่บ้านของป้านวลเนี่ยแกก็จะปลูกต้นมะม่วงไว้เยอะแล้วพอมันสุกมาปุ๊บเนี่ยทำอะไรไม่ทันก็เก็บมากวนเพื่อ
อืม
อืม
ค่ะ
ถนอมอาหารไว้
ครับ
แต่แกก็ทำของแกอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้นมะม่วงแกค่อนข้างจะดกแล้วก็รสชาติอร่อยก็เป็นที่ขึ้นชื่อลือชาในเขตแถวๆนั้นเลยแหละครับว่าถ้าจะกินมะม่วงกวนเนี่ยต้องมาซื้อจากจากป้านวลเท่านั้น
อืม
อืม
อ่าแล้วทีนี้ป้านวลก็ด้วยความที่แกเป็นคนสวยครับก็มีคนมาหมายปองมาติดอะไรแกเยอะจนสุดท้ายแกก็เลือกผู้ชายคนหนึ่งมาแต่งงานกับแก
ค่ะ
พอป้านวลแต่งงานมีครอบครัวปุ๊บอ่าทุกอย่างก็เหมือนดำเนินไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งแกเริ่มตั้งท้องมีลูกจะมีลูกคนแรกแล้วแต่พอท้องมาปุ๊บเนี่ยก็เริ่มทะเลาะกับสามีบ่อยเข้าบ่อยเข้าจนกระทั่งชาวบ้านได้ยินเสียงแกทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ
อืม
แล้วแกก็ชอบเดินมานั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นมะม่วงที่แกไปเก็บลูกมามากวนนั่นแหละครับแล้วก็คุณยายของผมเนี่ยยายน้อยเนี่ยแกก็เดินไปนั่งคุยกับกับป้านวลอยู่เรื่อยๆปลอบใจก็ว่าเป็นอะไรป้าอ่าก็คุยกันสัพเพเหระจนกระทั่งแกบอกว่าแบบแกทะเลาะกับกับสามีแกบ่อยแกรู้สึกไม่สบายใจแกเครียด
อืม
อืม
ทีนี้ยายผมแกก็ยายผมยายน้อยนี่ก็เลยบอกปลอบใจกันว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาจจะแบบว่าเราท้องหรือเปล่าก็เลยทำให้เราแบบอารมณ์ฉุนเฉียว
อืม
นะใจเย็นๆอ่ะจากนั้นก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วก็กลับไปบ้านของตัวเองจนกระทั่งรุ่งเช้าประมาณสักตีห้ากว่าๆแม่ของคุณยายผมเนี่ยแกก็มาปลุกยายน้อยตื่นให้ลุกลุกลุกไปไปไปเดินตามไปสมัยนั้นมันยังไฟฟ้าอะไรยังไม่สว่างมากครับก็เลยแบบถือไฟฉายไปด้วยตะเกียงไปด้วยเดินไปแล้วแม่ของยายเนี่ยแกก็พารีบแบบทั้งเดินทั้งกึ่งวิ่งอะครับไปที่บ้านซึ่งมันห่างกันมาสักสี่ห้าร้อยเมตร
อืม
พอไปถึงปุ๊บแกก็ไปตะโกนเรียกหานวลนวลนวลนะครับก็เงียบไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยจนแบบเดินไปรอบๆรอบๆรอบๆก็ให้สามีของป้านวลเนี่ยช่วยหาด้วยเพราะว่าแกบอกว่าแกวิ่งมาบอกแม่ของยายบอกว่าป้านวลหายไปจากบ้าน
อืม
ก็เลยไปตามหากันจนกระทั่งรอบบ้านไม่เจอแล้วก็เลยเดินเดินหาแบบเออไปแถวต้นมะม่วงหรือเปล่าเพราะว่าป้านวลบอกว่ายายยายน้อยบอกว่าป้านวลชอบไปก็เดินไปปุ๊บปรากฏว่าพอไปถึงพอส่องไฟส่อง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 รอบๆต้นอะไรก็ไม่เจอจนแกสะกิดใจอะครับยายผมแกสะกิดใจแกก็เลยแบบฉายไฟฉายส่องขึ้นไปบนต้นมะม่วง
อืม
ปรากฏว่าก็เจอ ป้านวล ห้อยอยู่ด้านบน
อื
อืม
ม
อืมแกไปผูกคอตัวเองที่ต้นมะม่วง ซึ่งเป็นต้นที่แกรักมากด้วยแกบอกว่าต้นนี้มันดกที่สุดแล้วก็รสชาติดีที่สุด
อืม
พอเป็นงั้นก็สามีแกก็รีบปีนขึ้นไปไปเอาร่างแกลงมา พอไปเอาร่างลงมาก็ตอนนั้นคือไม่ทันแล้วอะครับแกก็เสียชีวิต ทั้งแม่ทั้งลูกเลย ตายทั้งกลมเลย
อืม ครับ
ทีนี้พอเป็นอย่างเงี้ยชาวบ้านก็แบบโอ้โห ลือกันไปแล้วอย่างเงี้ยมันต้องเฮี้ยนแน่ๆเลย ก็
อืม
หลังจากประกอบพิธีศพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ ความเฮี้ยนก็เริ่มต้นขึ้นเลยครับ
ค่ะ
เพราะ ด้วยความที่ต้นมะม่วงมันดกอะครับมันก็เป็นที่แบบหมายตาของหลายๆคนเนาะยุคก่อนก็แบบเอ้ยมันก็เป็นผลไม้ที่แบบ มีมูลค่าพอสมควรก็จะไปแอบเก็บมะม่วงกัน
อืม
อืม
แต่ปรากฏว่า บางคนไปก็ไปเจอ ป้านวลเนี่ยนั่งแกว่งขาเล่นอยู่บนกิ่งไม้กิ่งมะม่วงอย่างเงี้ยครับ
อืม
บางทีก็ทำเป็นเหมือนเสียงโยนมะม่วงตกตุ๊บตับตุ๊บตับลงมาไม่เห็นคนพอจะเดินไปเก็บมะม่วงเนี่ยก็ปรากฏว่าเห็นเป็นป้านวลเนี่ยแกยืนอยู่ แล้วก็มาไล่ทุกคนไม่ให้เข้าไปใกล้ต้นมะม่วงที่แกหวง ที่แกชอบ ทีนี้ จนเรื่องราวมันก็ ดำเนินไปเรื่อยๆครับคนก็เจอเยอะบางคนคือมันเป็นต้นมะม่วงเนี่ยมันจะอยู่ติดกับถนนนะครับที่เป็นถนนดินสมัยก่อนเนี่ยเวลาคนสัญจรก็จะต้องเดินผ่าน บางทีเขาเดินผ่านก็ได้ยินเสียงเหมือนคนขย่มกิ่งมะม่วง เพิ่ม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 อยู่จนกระทั่งมีวัยรุ่น อ่าด้วยความที่เป็นวัยรุ่นไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ ก็ ท้าเลยว่าเออ ถ้าแน่จริงก็มาเดี๋ยวคืนนี้จะไปเก็บมะม่วง
อื้อฮือ
วัยรุ่นก็เขาก็รวมตัวกันได้วัยรุ่นผู้ชาย สามสี่ คนก็รวมตัวกันได้ ก็ไปเก็บมะม่วงตอนประมาณสักสี่ห้าทุ่มนะครับช่วงกลางคืนแอบๆไปเก็บกัน เขาก็บอกว่าแบบเขาก็เล่าให้ฟังหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ว่าก็ไปเก็บกันสามสองสามสี่คนเนี่ยเข้าไปปุ๊บก็ไปเก็บปกติครับไม่มีอะไรมะม่วงก็อยู่เต็มต้นอ่าส่วนที่หล่นก็หล่นแล้วก็บางส่วนก็ เอ่อต้องปีนขึ้นไปสอยเก็บเอา ไม่เห็นมีอะไรเลยเขาก็พูดอย่างนี้ก็เก็บจนได้เต็มตะกร้าแล้วครับกำลังจะเดินทางกลับ กำลังจะหันหลังปุ๊บให้ต้นมะม่วงกำลังเดินไปปุ๊บก็ได้ยินเสียงบอกว่าเดี๋ยวสิมะม่วงที่เอาไปน่ะ มันยังสุกไม่เต็มที่
อืม
ถ้าจะเอาไปกวนน่ะมันต้องสุกเละๆซะหน่อยมันถึงจะอร่อยรสดี
ค่ะ
พอพอได้ยินเสียงพูดแบบนี้ปุ๊บวัยรุ่นทั้งสามก็ หันมาปุ๊บส่วนเพื่อนอีกคนหนึ่งไปรอข้างนอกเขาก็หันไปปุ๊บก็ปรากฏว่า เจอผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมันเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ยืนแล้วก็ยื่น มะม่วงมาให้พวกเขาเรามาเอาไปสิเนี่ยต้องลูกแบบนี้สุกแบบนี้มันถึงจะไปกวนอร่อย
อ
อืม
ื ม
อืมแล้ววัยรุ่นทั้งสามก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆก็ด้วยความที่เขาอาจจะไม่ได้สนิทกับกับป้านวลนะครับก็อาจจะไม่เคยเห็นกันมาก่อนอะไรเงี้ยก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ไปหยิบ เอามะม่วงจากมือเลย พอเข้าไปใกล้ๆปุ๊บแสงไฟ ที่อยู่ในมือมันก็สะท้อน ให้เห็น
อืม
ปรากฏว่าผู้หญิงที่ยื่นมะม่วงให้เนี่ยแกยืนอยู่แล้วก็แบบ
ค่ะ
เหมือนหน้าแกเละอะครับ
อ๋อ
หน้าแกเละแล้วก็ตาถลนออกมาแล้วแกก็พูดว่าเนี่ย มันต้องเละๆแบบนี้มันถึงจะไปกวนแล้วมันอร่อยเป็นมะม่วงกวน
ไม่ได้หมายถึงหน้าเละป้านวลหมายถึงมะม่วง
อืม พูดแบบเยือกเย็นไหมหรือพูดแบบธรรมดา
ใช่ครับ พูดแบบเย็นๆเลยครับพูดแบบ
อ๋อ มันต้องมะม่วงแบบนี้มันถึงจะไปกวนอร่อย
เย็นๆแบบเอาไปสิ มันต้องแบบนี
อ้
ถึงจะกวนือร่อยเละๆหน่อย
ม ค่ะ
อ่า
ยายก็เล่ามาแบบนี้พอได้ยินเสียงกันปุ๊บทั้งสามก็แบบโยนทุกอย่างทิ้งแล้ววิ่งกันมาหาเพื่อนอีกคนหนึ่งที่รออยู่แล้วก็แบบตะโกนลั่นหมู่บ้านกันไปเลย จนจับไข้หัวโกรนเนี่ยนะครับตอนเช้ามาก็แบบชาวบ้านก็ไปถามไถ่ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นเขาบอกว่าโอ้โหเฮี้ยนเฮี้ยนมากเฮี้ยนมากแกหวงมะม่วงแกจริงๆ แค่จะไปขอมะม่วงสุกซะหน่อยมากวนกินซะหน่อยนึงก็ไม่ให้หวงจริงๆ ทีเนี้ยพอเป็นอย่างเงี้ยชาวบ้านก็โจษจานกันไปใหญ่เลยจน จนแม่ของคุณยายผมเนี่ยแกก็ไม่ไหวแล้วแกก็แบบอ่ะงั้น เดี๋ยว ไปหาคนมาเชิญวิญญาณซะหน่อยดีกว่า ก็เลยไปหาหมอซึ่งเป็นยุคนั้นจะเป็นหมอผีหมอธรรมเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นคนมาทำการจัดการทำพิธีกรรมจัดการให้ดวงวิญญาณแกสงบ อ่ะพอหมอมาทำปุ๊บหมอก็บอกว่าโอ้โหมันเฮี้ยนนะ เพราะว่าขณะที่คืนที่แกไปทำกลางคืนเนี่ยหลังจากที่ทำพิธีแล้วแกก็บอกเอาไม่อยู่หรอกเพราะว่าตอนที่ไปทำเนี่ย ขณะที่ทำพิธีอยู่แกบอกโอ้โหต้นมะม่วงสั่นไหวเหมือนแบบโดนลมพายุซึ่งสั่นอยู่ต้นเดียว
อืม
อืม
กิ่งไหวยวบยาบยวบยาบแล้วก็แบบเขาก็ตะโกนมาบอกว่า อย่ามายุ่งเรื่องของกู
อืม
อืมจนหมอผีบอกว่าเอาไม่อยู่หรอกทำยังไงก็ต้องปล่อยแล้วก็อย่าให้ใครเข้าไปยุ่งกับเขาก็แล้วกันเขาน่าจะแค่หวงพื้นที่ตรงนั้นเพราะเขาไม่ได้มายุ่งข้างนอกเลย
อ
อืมจริง
อืมจนจนเวลาหลายเดือนผ่านไป
ืม ค่ะ
เรื่องมันก็ค่อยๆซาเพราะทุกคนก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้บริเวณนั้น เรื่องเงียบจนเงียบไปแล้วทุกคนก็คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วทีนี้ป้าน้อยอ่าย่ายายน้อยเนี่ยกับเพื่อนๆแกก็เลยแบบไปนั่งเล่นในแถวนั้นในช่วงกลางวันน่ะนะครับจนกระทั่งพบค่ำ ในระหว่างที่แกกำลังจะเดินกลับ แกก็ได้ยินเสียงบอกว่า น้อย ป้าฝากไปบอกแม่หน่อยทำบุญให้หน่อย พอแกได้ยินปุ๊บแกบอกโอ้โหขนลุกตั้งแล้วก็หันมองไปปุ๊บ
อืม
ก็ไม่มีใครอยู่บริเวณนั้นแกบอกว่าได้ยินอย่างเงี้ยแกก็รีบวิ่งกลับบ้านพอไปถึงบ้านแกก็ไปบอกแม่แล้วยายก็ว่าเออเดี๋ยวคงต้องทำบุญนั่นแหละก็เลย ท้ายก็เลยได้นิมนต์พระท่าน ไป ฉันภัตตาหารอยู่บริเวณโคนต้นไม้พอไปถึง พระท่านก็บอกว่าอืม โยม ได้ทำบุญอุทิศอะไรให้เขาไปเต็มที่หรือยังซึ่งแม่ของยายก็บอกว่ายังไม่ได้ทำเพราะว่าปกติเขาจะเก็บศพไว้เป็นประมาณปีนึงฝังไว้ก่อนแล้วค่อยเอามาประชาปนกิจทีหลังกันนะครับหลวงพ่อก็บอกเอออายังไงก็หมั่นทำบุญกรวดน้ำให้เขาอุทิศส่วนกุศลให้เขาหน่อยก็แล้วกัน
ค่ะ
นะจะได้เขาจะได้ไม่ทุกข์จะได้ไม่ต้องยึดติดกับสถานที่
อืม
พอ
อืม
ท่านพูดจบ ยายน้อยเนี่ยแกบอกว่าต้นมะม่วงซึ่งมันนิ่งๆอยู่เนี่ยพอเหมือนหลวงพ่อพูดเสร็จปุ๊บเนี่ยกิ่งมะม่วงมันไหวเองแบบทั้งๆที่ต้นรอบๆก็ไม่ได้มีลมพัดอะไรเลยนะครับ
อ
อื
ื
ม
ม
เออมันเป็นลักษณะเหมือนกับเหมือนเขาให้รับรู้ว่าแบบเนี่ยเขาเขาก็อยากได้บุญจากสิ่งนี้นะสิ่งที่แม่ทำให้
อืม อืม
พอ เป็นอย่างนั้นปุ๊บหลังจากนั้นยาย น้อยกับแม่ของยายเนี่ยก็ทำบุญใส่บาตรอุทิศให้กับป้านวลเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งครบปีครับเขาก็ขุดศพที่ฝังเนี่ยมาฌาปนกิจ แล้วคืนที่ฌาปนกิจเนี่ย ยายน้อยแกก็บอกว่าแกได้ยินเสียงเหมือนคนเดินขึ้นมาบนเรือนนะครับเป็นลักษณะเมื่อก่อนจะเป็นบ้านไม้สองชั้นนะฮะข้างล่างเป็นใต้ถุนแล้วก็เป็นเสียงมันเป็นเหยียบบันไดไม้ปึ๊บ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 ขึ้นมา แล้วก็มายืนอยู่หน้าห้องที่แกนอน แล้วแกก็ได้ยินเสียงพูดขึ้นมาว่า น้อย ฉันไปก่อนนะฝากบอกแม่ฉันด้วย
อืม
ว่าไม่ต้องเป็นห่วง แล้วก็ เงียบไป ซึ่ง ยายน้อยเนี่ยแกจำได้ว่านี่คือเสียงของป้านวล
อืม
ก็ถือว่าหลังจากนั้นก็ทุกคนก็เงียบครับไม่ไม่มีใครได้เห็นแกมาปรากฏตัวเห็นอีกและต้นมะม่วงต้นนั้นก็ กลายเป็นว่าจากเคยออกดอกออกผลแบบดกๆรสชาติดีก็ แห้งเหี่ยวและก็ตายไปในที่สุดเหมือนกัน
อืม
อ๋อ
อืมเหมือนกับเขาไม่อยู่แล้วตรงนั้นนะครับ
ใครที่ชื่นชอบความหลอนแล้วก็ติดใจแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่กดแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยไปเลย
รวยเพีย
กดตรงนี้นะ กดตรงนี้นะ กดด้วยนะครับ
ง
กด subscribe นะครับ กดติดตามด้วยนะครับ
อังคารคลุมโปง X